สวัสดีครับท่านผู้ชม และวันนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปทำแอร์นะครับผม แอร์ของเราจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันแต่แอร์ผม เขาเรียกว่าอะไรใบ้ให้ว่าแอร์เราไม่ได้ใช้ไฟฟ้า นะครับ ตอนนี้ห้องโดยสารข้างหน้าเนี่ยเย็นเจี๊ยบนะครับผมแต่ทีเนี้ยที่ผมจะไปทำคือแอร์ โดยสารข้างหลัง ว่าห้องโดยสารเวลานอนแล้วไม่ต้องสตาร์ทรถไม่ต้องเสียบไฟบ้าน จะเย็นจริงหรือไม่วันนี้เราลองมาดูแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันถ้าพร้อมแล้วเดินทางกันเลยดีกว่า
ฮัลโหลครับ อยู่ที่ร้านพี่เกียรติ
ครับแล้วตอนนี้ผมก็ถึงที่แล้วนะฮะทีนี้เจ้าหน้าที่ ช่างเขาได้ทำการวัดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะ ได้ 100% สมบูรณ์แค่ไหนนะครับเดี๋ยวมาดู ก็ทีนี้ก็กำลังมองหามุมอยู่นะครับว่าจะไว้มุมไหนจุดไหนดีนะครับผมก็ ส่วนที่อยู่ในรถนี่เราสามารถ ให้พี่เขามองมุมว่า มุมไหนทำแล้วง่ายที่สุดนะครับหรือว่า เหมาะสมที่สุดนะครับก็ให้พี่เขาเช็คดู นะฮะ นี่ฮะชมหน้าแอร์ที่ผมจะติดนะครับผมตอนนี้เปิดอยู่นะฮะทำงานอยู่แต่ว่าผมยืนอยู่ตอนนี้คือที่โล่งๆเลย แต่ว่าความรู้สึกก็เย็นนะ เย็นไหม เย็นไหมนี่ครับเย็นไม่เย็นดูองศาครับ12 องศานี่คือพี่เปิดทิ้งไว้งี้เลยเหรอฮะ
ใช่ครับใช่
นี่น้ำ จริงๆน้ำตัวนี้ทำเป็นอันนี้ได้เลยเนี่ยถังน้ำ
ถังรองน้ำ
ใช่ใช่ไว้สำรองน้ำได้ใช่ไหมพี่
ได้ครับ
โอเค
เราไว้ล้างมือล้างอะไรได้ครับ
ใช่ครับผมจะมีถังไว้ไอ้น้ำอยู่แล้วนี่ฮะ ตัวนี้คือคอยล์ร้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวิธีการทำของช่างเขาจะติดตั้งแบบไหนยังไงนะครับวันนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ ให้ช่างเขาเลยเรามีหน้าที่อย่างเดียวคือรอแล้วก็ถ่ายนะครับ ครับผมแล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็คือได้แกะกล่องนะครับช่างเขาได้แกะกล่องเรียบร้อยแล้วอุปกรณ์อยู่นี่นะครับ ฟอยล์ร้อนอะไรเนี่ยเขากำลังเอาไป test อยู่ จะให้เขาเลือกมุมดูว่า เราจะ ติดตั้งตรงจุดไหนมุมไหนที่มันสะดวกสบายแล้วก็ เหมาะสมที่สุดนะครับผมให้ช่างเขาเลยเลือกได้เลยแล้วกันนะครับว่าจะติดตรงไหนมีอย่างเดียวมีข้อแม้อย่างเดียวคืออย่าติดนอกตัวรถอย่างเดียวพอ แล้วก็ เราก็มาอยู่ห้องคอนมารอแล้วนะครับคืนนี้ถ้าเกิดว่าเร็วเราก็ได้กลับบ้าน แต่ถ้าเกิดว่าช้า ก็จะลงไปเลย test แอร์นะครับผม ดูกันเดี๋ยวให้แอดมินพาไปดูช่างครับผม ตอนนี้ช่างอะไรทำการได้เขาเรียกว่าจากคอยล์ร้อนนะครับจาก เขาเรียกว่าอะไรเคสที่มันใส่มาก็มีการตัดต่อ อันนี้คือการ test นะครับผมลอง test ดูหลังจากติดตั้งแล้วนะฮะเราก็จะมาลองดูว่า จะ ใช้ได้ไหมเห็นไหมโทษนะครับพี่ นี่ฮะติดตั้งไปแล้ว เราลองใช้แบต test ดูนะครับ นี่ฮะติดตั้งไปแล้ว มันจะอยู่ตรงจุดนี้นะครับอยู่ระหว่างตรงอ่างล้างหน้าแล้วก็หลังเบาะคนขับนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูทีว่าเวลาติดตั้งแล้วลองเปิด test เปิดแล้วเนี่ยความเย็นจะเป็นยังไงนะครับผม
เข้ามาข้างในดีกว่า
ครับ ทุกคนครับทีนี้เรามาลอง test กันดูนะครับหลังจากที่จ้ำแล้วก็ลอง test แบตสำรองของทางร้านนะครับ เพื่อจะไปการเอาแบตไปหาซื้อแบตมาเพิ่มนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวพี่ลอง
ตอนนี้อุณหภูมิในห้องนี้33องศา32องศา
ครับ
แต่เราตั้งอุณหภูมิไว้ที่9องศา10เราตั้งไว้ที่15องศานะครับ
ครับตั้งไว้ที่15องศา
พัดลมเบอร์5ครับแรงสุด
พัดลมเบอร์5คือแรงสุด
ลงมา31องศาแล้ว เพราะตอนนี้เขาเพิ่งเริ่มเติมน้ำยา
ครับ การันตีแน่นอนเย็นแน่นอน
ลงมา30
ลดลงมาแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ นะฮะ
29แล้ว
ถือว่าปรับความเร็วปรับความเย็นได้ไว ผมต้องปิดข้างหลังไหมพี่
ยังไม่ต้องก็ได้
ยังไม่ต้องใช่ไหมฮะ
แต่ถ้าเติมน้ำยา เต็มมันก็จะเร็วกว่านี้
อ๋อก็คือตอนนี้ในการเทสแล้วก็ไล่น้ำยาขึ้นมา
เพิ่งจะเริ่มเติมน้ำยา
จะลองดูกันนะครับนี่คือหนึ่งทางเลือกนะครับลองดูเดี๋ยวเรามาเทสไปพร้อมๆกันนะครับโดยการใช้รถผมนี่แหละนะครับเป็นการตัว ทดสอบนะครับดีไม่ดียังไง แต่ผมดูแล้วว่าดีนะครับว่าเขาเปิดของเขาทั้งวันในร้านโทษนะครับนี่คือในร้านที่เขาเปิดทั้งวันเลยนะฮะตัวนี้แล้วก็ใช้ เปิดในร้านโดยที่ไม่ต้องอยู่ในห้องเลยนะ ในร้านนี่เท่ากับว่าทำงานทั้งวันเลยนะพี่ ตัวในร้านพี่ อุณหภูมิลดมาอยู่ที่29นะฮะ เราจะดูไปพร้อมๆกัน
ช่วงนี้ช้าหน่อยว่าน้ำยายังไม่เต็ม
พี่เขาบอกว่าช่วงนี้ช้าหน่อยนะครับเพราะว่าข้างล่างก็คือไล่เติมน้ำยาแอร์ให้เราอยู่นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าน้ำยาแอร์เต็มมันก็จะปรับอุณหภูมิได้เร็วมาก
เร็ว ใช้เวลาประมาณ2 นาที
2 นาทีใช้เวลาประมาณ2 นาทีเมื่อกี้29เหลือ28 27แล้วฮะ26แล้วครับ ปิดไหมพี่ปิดข้างหลังไหม ลองดูนะครับผม25แล้วครับผม24แล้วครับ
เอาละ งับหลังลงหน่อยก็ได้เลย
24แล้วครับ
งับลงเฉยๆไม่ต้องปิดแน่นก็ได้แค่นั้นพอ
ไม่เป็นไรพี่โอเคตอนนี้เราทำการปิดข้างหลังแล้วนะครับผม คือปิดเป็นรถปิดประตูมาแล้วปิดทุกอย่างแล้วทีนี้อุณหภูมิก็คือจากภายใน ตอนนี้ลดลงมาเหลือ22องศาแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ22องศา อันนี้คือพัดลมเบอร์5จากที่แอร์เป่ามาทางที่นอนผมนะครับตรงนี้นะฮะ ถือว่าแรงพอสมควรแต่พี่เขาบอกว่าจริงๆแล้วถ้าอุณหภูมิมันคงที่เปิดพัดลมแค่ไม่ต้องแรงใช่ไหมพี่ ให้มันพออย่างแรกก็คือว่าพัดลมเบาอุณหภูมิมันทรงตัว
ส่วนตัวแล้วก็แค่ให้มันปรับอุณหภูมิ
ให้มันเป่าออกมาแล้วก็หนึ่งก็คือข้อดีคือว่า
ให้ มันรักษาอุณหภูมิไว้
รักษาอุณหภูมิไว้และสองคือจะประหยัดแบตเตอรี่ได้อีกด้วย
ประหยัด
นะครับนี่คือข้อมูลนะครับผมเองไม่เก่งหรอกครับแต่ก็คือว่าให้พี่เขาให้คำแนะนำแล้วก็มา test ไปพร้อมๆกับท่านผู้ชมนี่เลยนะครับในวันนี้ใครที่ได้ดูคลิปนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับผมกับ แบตเตอรี่ใช้แอร์ตัวนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้ไฟบ้านนะครับไม่ได้ใช้ไฟ220ใช้ไฟ24ใช่ไหมพี่
24 โวลต์
24 โวลต์นะครับ ลองดูครับ แต่ตอนนี้ที่ผมสัมผัสดูตอนนี้ถือว่าผมเย็นแล้วนะฮะ นี่ถ้าเปิดอย่างนี้ทั้งคืน มันก็จะรักษาอุณหภูมิ22ถึงกับแข็งได้เลยนะ <laughs> แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะปรับเมื่อกี้พี่ปรับไว้ที่อะไหรนะ18เหรอ
ตั้งไว้ที่15
15
15
พอเวลาปรับไว้ปุ๊บแล้วมันก็จะปรับไปตั้งองศาให้เราเองใช่ไหมพี่
ครับ
มันจะเปลี่ยนมาเองโหมดของมันเอง
มัน คือถ้าความเย็นในห้องได้ถึง15ที่เราตั้งไว้เนี่ย
ครับ
มันก็จะตัด แต่ถ้าอุณหภูมิ
อ๋อ
มันแบบคล้ายว่าในห้องเนี่ยมันสูงกว่า15แอร์มันก็จะทำงาน
อ๋อ
ไฟ มันก็จะทำงาน
เหมือนแอร์บ้านเลย
เหมือนแอร์บ้าง
ครับผมก็คือเหมือนแอร์บ้านนะครับทุกคนก็คือว่ามันสามารถ ก็คือตัด แบบถ้าความเราตั้งไว้20แต่ถ้าความร้อนอุณหภูมิในห้องมันมากกว่า20เขาก็จะทำงานแต่ถ้ามันทรงตัวที่ 20มันก็จะตัดโอเคเหมือนแอร์บ้านทุกอย่างเลยนะครับ
มันก็ตัด
แต่ตอนนี้คือรู้เลยว่าในห้องโดยสารผมสบายเลยครับ กลางวันนี่ผมไปงานไปถ่ายคลิปไปถ่ายละครไปนู่นไปนี่ไปนั่นสบายเลย อันนี้ส่วนมากเราจะเห็นติดอยู่กับพวกรถ
รถ
แมคโค
แมคโคร10 ล้อพวกนั้นเลย
ร10 ล้อรถที่เขาไม่ต้องสตาร์ทเครื่องและจอดนอนได้เลย นะครับ ตอนนี้เหลือที่21แล้วนะครับผม นี่ฮะ ใครชอบใครสนใจก็คือนี่คือหนึ่งทางเลือกนะครับผมนี่คือหนึ่งทางเลือก
ลงมา21ผมตั้งไว้15ตอนนี้ลงมา21เปิดพัดลมมา5เลยนะ
นี่เบอร์5มาถึงนี่นะ
ใช่
ถึงนี่เลยนะ นี่ครับนี่ชมหน้าพี่ๆเจ้าของร้านเขานะครับผม นะฮะชื่อร้านอะไรพี่ฝากด้วยฝากเลย
ก
ร้านพี่
็ ช่างปิ้นนะครับร้านช่างปิ้น
อยู่ที่
อยู่ที่กบินทร์บุรีนะครับผม
อย่างนี้เลยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ FC สนใจนะครับคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวผมไปตามตอบให้แล้วเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรให้เลยเรียบร้อยเลยนะครับผมนี่คือแบบ
ครับ คนใช้งานจริงจะได้รู้ว่าเป็นยังไงดีไหมไม่ดี
ครับแบบกันเองเลยนะฮะเส้นกบินบุรีเลยครับผม331ก่อนขึ้นเขาปัก
กันเอง ตอนที่เขาปากหน้าเขตนิคมอุตสาหกรรมกบินทร์บุรีครับ
ง่ายๆเลยครับติดปั๊มเอสโซปั๊มเอสโซ
ติดปั๊มเอสโซ
304ได้
อันนี้เบอร์5ใช่ไหมเบอร์ลง
เส้นของเรามาเส้นอะไรพี่
304
304
304ผมจำ331โทษครับ304นะครับผม
เปิดพัดลมเบอร์
นี่ฮะ
3ก่อน
นี่ก็ปรับพัดลมมาที่เบอร์ 3
ให้มันระบบมันทำงานเต็มที่ก่อน
20ละ20แล้วนะครับผม โอ้ยอย่างนี้สบาย ก็เราไม่ได้พาดพิงว่าอะไรดีหรือไม่ดีแต่ในความคิดผม choice คือเอาตรงๆเลยในความคิดส่วนตัวผมกลัวกับไฟ220 โวลต์ นะครับคือไฟบ้านเนี่ยแหละเราไม่รู้ว่าตรงไหนมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอันนี้ไม่เอาโลกสวยนะครับก็คือในความคิดของผมในฐานะที่ผมเป็นเจ้าของรถแล้วกัน ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ไฟ 12 หรือ 24 นะครับผม และอย่างคืออุปกรณ์ในรถผมเนี่ยผมก็จะใช้พวกไฟแบตเตอรี่ใช้ง่ายๆคือแบตเตอรี่นะครับเราพูดกันแบบภาษาชาวบ้านก็คือแบตเตอรี่ทั้งนั้นเลย นะฮะ ส่วนเรื่องเครื่องไมโครเวฟตู้เย็นอะไรเงี้ยผมว่าในของผมคือผมไม่ได้ใช้ตรงจุดๆนั้นนะครับก็เลยเลือกที่ขอหลักๆเลยคือความเย็นส่วนแสงสว่างก็นี่เลยฮะอย่างที่เห็นครับผมนะฮะนี่ไฟจากแบตเตอรี่หรือแปลงเป็น USB อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็โอเคนะหลักๆเลยรถบ้านนะพี่นะก็คือแอร์เย็นนอนเย็นสบายไม่ร้อน แสงสว่างเราหาได้ทั่วไปในความคิดผมนะ ก็ถือว่าโอเคตอนนี้ 19
พว กรถ 10 ล้อรถที่มาต่อกันนี่มัน save น้ำมันเขาด้วยไง
ใช
เวลาเขาวิ่งเนี่ย
่ อ่า
มันไม่หนักถ้าเราใช้แอร์ติดมากับรถเนี่ย
อ่า
คอมมันเครื่องมันดึงคอมมันหนัก
อ่าเราต้องสตาร์ทรถด้วยใช่ไหม
แล้ว ถึงเวลาวิ่งเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้แบตอย่างเงี้ยเรา
ครับ
ไม่เปิดแอร์รถ
ครับ
มันก็จะ save น้ำมันไปด้วยนะ
อ๋อถ้าเวลาวิ่งเราไม่เปิดแอร์รถก็คือเขาไม่ได้เปิดแอร์รถเขาใช้ตัวนี้แทน
ใช้ตัวนี้แทน
คือที่เราเห็นทั่วไปอย่างรถ10 ล้อรถบัสรถ แมคโครสมมุตินะอันนี้นะสมมุติเฉยๆก็คือ เขาจะใช้ระบบไปขับเคลื่อนเครื่องยนต์มากกว่าเขาไม่ได้เปิดแอร์น้ำมันจะประหยัดกว่านี้อ๋อนี่ผมเพิ่งรู้นะครับผมอันนี้เพิ่งรู้จริงๆ
เครื่องยนต์ ประหยัด
นะฮะอันนี้ไม่ได้โง่ใครจะว่าผมโง่ก็ได้ <laughs> อ๋อ ใช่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 เพราะอย่างหนึ่งคือรถพวกเขาขับเคลื่อนอย่างรถพ่วงรถ10 ล้อเขาวิ่งทั้งวันทั้งคืน
ทั้งวันทั้งคืน
ใช่ใช่ใช่อัตราสิ้นเปลืองการน้ำมันก็จะมากขึ้น นี่ผมเพิ่ง get ตรงนี้ผมคิดว่าเขาไว้ใช้จอดนอนในความคิดผมนะก่อนหน้านี้
ตอนเราวิ่งเนี่ยคือมันว่า มันมีไดชาร์จอยู่กับรถอยู่แล้ว
อ่ามันก็จะชาร์จแบตไว้
มันก็ใช้ มันก็เวลาเครื่องติดมันก็ชาร์จแบตเข้าระบบมันอยู่แล้ว
อ๋อตัวนี้ก็ทำไว้แล้วหรือว่าตัวนี้
มันมีอยู่กับรถทุกคันจะต้องมีไดชาร์จอยู่แล้ว
ก็คืออันนี้ของผมเนี่ยก็จะต้องไปพ่วงกับแบตรถอยู่แล้ว
แบตรถอยู่แล้ว
อ๋อก็คืออันนี้มาพ่วงกับแบตรถแล้วก็แบตรถมานี่ ก็คือเวลาทำงานก็คือมันก็เหมือนกับว่าไอ้แบตที่เราจะต้องมาติดสำหรับแอร์เนี่ยก็สามารถช่วยสตาร์ทรถได้ด้วยอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเราเปิดแอร์ในรถสมมุติผมด้านหน้าก็ทำงานแค่ในรถก็คือ แบตเตอรี่ส่วนหนึ่ง แต่ส่วนตรงนี้ก็คือจะชาร์จไว้ในตัวด้วยประมาณนั้นไหม
หมายว่าแบตพวกเนี้ยที่ว่าพี่จับมาติดเนี่ย
อ่า
มันต้องต่อพ่วงกับแบตรถอยู่แล้ว
อ๋อ เวลารถวิ่ง
รถวิ่งมันก็จะชาร์จเข้าแบตตรงนี้แล้ว
แต่ถ้าเราเปิดแอร์อยู่ข้างหน้า เฉพาะโซนข้างหน้า ก็คือการทำงานก็ยังเหมือนกับแบตลูกที่เราใช้ลูกเดียวในรถ
ก็ ถ้าเราไม่เปิดแอร์ตรงนี้ใช่ไหมแบตตรงเนี้ย มันก็จะเครื่องรถมันก็จะชาร์จไว้
อ๋อ
แต่แบตตัวเนี้ย ก็จะไม่ได้ไปไหน
อ๋อแบตจะไม่สามารถออกไป
ครับ
ถ้าเราไม่ได้เปิดแอร์ตัวนี้แต่ถ้าเกิดเราชาร์จสตาร์ทรถขับเคลื่อน
ครับ รถมันก็จะชาร์จแบต
ชาร์จแบตตัวนี้ถึงแม้กระทั่งข้างหน้ารถจะทำงานอยู่แต่มันก็พลังงานถ้าพลังงานมันไม่ได้สิ้นเปลืองจนเกินไปมันก็ยังถ่ายโอนมาทางนี้ได้อ๋อ โอเคนะครับทุกคนก็ถือว่าไปเก็บความรู้จากช่างนะครับผม ก็คือถูกผิดเราจะไม่เถียงช่างนะครับเพราะว่าช่างเขาติดตั้งและเขาทำอยู่นี่ไม่ใช่คันแรกนะครับเขาบอกว่าติดมาหลายคันมากแล้วนะครับผมก็เลยโอเค แล้วก็ test ด้วยรถของผมเองเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ชอบและอยากได้นะครับผม คันนี้ของผมก็คือผมไม่ได้ติดแผงโซลาร์เซลล์นะ ถ้าบางทีผมจอดรถหรือไม่ได้ไปไหนผมอาจจะเอาแบตมาชาร์จ ด้วยการชาร์จแบตเตอรี่ที่ไม่ใช่การขับเคลื่อนของรถหรือว่าชาร์จกับ switching ได้ใช่ไหมพี่ประมาณนั้นได้อยู่แล้วนะครับก็เราก็วัดไฟเอาว่าไฟมันเต็มเท่าไหร่เท่าไหร่ อย่าง220ไม่ใช่220อย่าง24โวลต์ นะครับแล้วก็120หรือ150แอมป์ได้กี่ชั่วโมงพี่ประมาณ
ประมาณเกือบ10
เกือบ10ชั่วโมงนะครับก็หลักๆเราเวลาออกแคมป์หรือไปที่ไหนเรานอนเต็มที่ก็คือ 7-8 ชั่วโมง นะครับ นอกจากว่าเราจะเปิดเล่นก่อนที่จะนอนมันก็ยังเหลือเวลาประมาณ2ชั่วโมงผมถือว่าโอเคนะ นะครับแต่ช่วงเวลาที่เราขับรถไปกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางเนี่ยเราก็ได้การช่วยชาร์จไปในตัวผมถือว่าโอเค นะครับ
ตอนนี้ แอร์กินไฟอยู่ที่ 23
นะครับตอนนี้พี่เขาบอกว่าตอนนี้แอร์กินไฟอยู่ที่
แบต ตอนนี้เช็คโวลต์
เช็คโวลต์นะครับผม
23.1 0.3
23.1 ลองดูนะครับนี่คืออีกแนวทางดีๆนะครับผม
23
ถือว่าโอเคเลยครับผมห้องโดยสารนะครับความเย็น อันนี้ก็ที่ผม test กันอยู่ก็ช่วงเวลาประมาณ 5:30 6 โมงนะครับผม การติดตั้งของช่างที่นี่ก็ประมาณ 4-5 ชั่วโมงตีสัก5 ชั่วโมงโดยประมาณแล้วกันนะครับผมก็ถือว่าไม่ช้าไม่เร็วเพราะว่าแต่ปกติพี่ก็บอกว่าถ้าเป็นรถ10 ล้อรถใหญ่เนี่ยจะเร็วกว่านี้
ประมาณ2 ชั่วโมง
ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง แต่ด้วยความที่เป็นรถตู้นะครับคอยเย็นไอ้คอยร้อนผมเนี่ยต้องไปติดใต้ท้องเอาไปซ่อนไว้ใต้ท้องจะไม่มีอะไรเกี่ยวบนหลังคาหรือด้านนอกแต่อย่างใดจะไปซ่อนไว้ด้านล่างนะครับผม ก็ถือว่าโอเคแล้วก็ เวลาเรื่องความร้อนมันก็จะไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรเวลาเราไปแคมป์ไม่เดือดร้อนใคร ใช่ไหมพี่ความ คอยร้อนก็จะอยู่ด้านล่างเอาออกข้าง ซ้ายขวาเนาะพี่เนาะ
เอาลง
มันก็จะกระจายออกไปเป่าลมออกไปนะครับก็ยังถือว่าโอเคนะฮะ มันก็ในเวลาการจอดก็ระยะห่างก็มีเพราะรถทุกคันต้องมีคอยล์ร้อนอยู่แล้วนะครับผมก็ถือว่า ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าบางคนบอกเฮ้ยจอดติดกันแล้วคอยล์ร้อนเป่าลงล่างมันจะโดนเพื่อนข้างๆหรือไม่ อันนั้นก็ ขึ้นอยู่กับว่าดุลพินิจแล้วก็ เพื่อนร่วมทางของเราแล้วกันผมใช้คำนั้นแต่ถามว่าจะไม่โดนเลยไหม ผมก็ไม่กล้าพูดคำนั้นนะฮะ ประมาณนี้ ตอนนี้องศาอยู่ที่18ใช่ไหมครับผม18องศา นะครับในการเทส เย็นเลยทีเดียว พัดลมเบอร์3ถ้าถามว่าพี่ตั้งไว้สมมุติ15ใช่ไหมแล้วพอมันคงที่ที่15เราก็ปรับพัดลมลงมา ถือว่าไม่ดังนะพี่นะถือว่าเงียบนะ ถ้าแอร์บ้านคอยล์ร้อนมันก็เสียงก็ประมาณนี้นะ
ประมาณนี้
ประมาณเดียวกันนะแต่ถ้าเทียบกับพัดลมแอร์เคลื่อนที่ผมว่าแอร์เคลื่อนที่ดังกว่า นะครับก็ลอง ตัดสินใจแล้วก็ทดสอบดูนะครับผม นะฮะ ผมถือว่าโอเคเพราะถ้าถามว่าจากที่ผมอีกทีหนึ่งจากไอตัวนั้นน่ะที่อยู่หลังร้านที่อยู่ในร้านเขาเนี่ยที่เขาเปิดตั้งแต่เช้าจนร้านปิดเนี่ย ผมว่ามันทำงานหนักมากเลยนะ มันไม่ได้อยู่ในห้องมันไม่มีโอกาสได้ตัดนั่นนะผมว่า
ไม่มี
มันทำทั้งวันเลยแต่เขาก็ยังโอเคอยู่นะเนี่ยฮะตอนที่ร้านเขาติดโชว์ไว้เลย เปิดด้วยนะครับนี่เพิ่งจะปิดเมื่อกี้เองนะฮะ ถือว่าโอเคเพราะว่ากลางวันนั้นลูกค้ามาเนี่ยมันอากาศมันร้อนเขาก็เลยเปิดไว้ให้ลูกค้าแต่ว่าไม่ได้มีห้องกระจกกั้นแต่อย่างใด ถือว่าโอเค นี่คือหนึ่งทางเลือก
อันนี้ปิดหน้าจอไปแล้วประหยัดพลังงาน
ปิดหน้าจอได้ด้วยเหรอพี่
ปิดหน้าจอ
ทีนี้ผมต้องศึกษาเรื่องรีโมทเพิ่มเติมแล้วล่ะ
ตรงกลางครับปิดหน้าจอ
ปิดหน้าจอคือปิดตัวกลางของรีโมท
ครับสักกดก็เปิด
กดก็เปิดนี่คือปิดหน้าจอนะผมขอดูหน้าตามันหน่อย อ๋อ เดี๋ยวนะครับกล้องไม่โฟกัส อ๋อมันเป็นภาษาจีนนะเราต้องศึกษากันก่อนนะครับผมว่าเป็นยังไงเดี๋ยวต้องปรึกษาพี่ นะครับ
ภายในนะครับ
<laughs>
แสงสีเสียง เจ้าของรถ
ครับผม <laughs> ได้ข่าวว่าพี่สนใจใช่ไหมพี่เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูพี่
ถูกใจมาก
เราใช้ไฟพวกนี้เวลาออกข้างนอก นี่ฮะ
โอ้โชว์ไฟ
<laughs> แลกไอเดียกัน นี่ฮะ
เบอร์5เย็นถึงข้างหลังครับเบอร์5เย็นถึงข้างหลังนะครับ
เย็นครับการันตีครับเย็นเย็น
การันตีเจ้าของการันตีเอง
เย็นเย็น <laughs>
เบอร์ห้าเบอร์สี่
ก็เสร็จสิ้นไปอีกคันนะครับ สายแคมป์
นั่นเลยพี่ชื่อผม
ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ นี่รถ จากเพจช่องยูทูบเบอร์นะครับ คุณพ่อสายโหด
<laughs>
บ่อทองชลบุรีนี่เองนี่ดูหน้า เหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นเรื่องอะไรนะ
ไอ้พวกอีกาอะไรพวกเนี้ยพี่ <laughs> นี่ฮะเจ้าของรถก็ เรียกว่าภูมิใจเรื่อง ผลงานและผมก็ happy เลย
มันไม่อยู่ ไม่ได้
ต้องเปิดพัดลมเบา เปิดสักเบอร์2พอ เดี๋ยวก็ลงไหน 3,700
แล้วพี่ไอเรื่องรีโมทตรงนี้เดี๋ยวพี่ให้ข้อมูลผมเป็นคลิปวิดีโอได้ไหม
ได้ครับได้ผมมีอยู่ผมมีนะ
อ่า โอเคโอเคครับผม
17แล้ว
ดีครับพี่ก็เขาให้ข้อมูลเราดีนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับท่านใดที่สนใจก็มาได้เลย <coughs> ข้อมูลได้ ถามผมในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือไม่ก็เดี๋ยวถ้าพี่เขาไปดูในคลิปเดี๋ยวเขาไปตอบให้ก็ได้ <laughs> เออ ถ้าเปรียบเทียบแล้วพี่นะผมว่าดีกว่าแอร์เคลื่อนที่ คน
เย็นกว่า
เย็นกว่าแล้วผมมีความรู้สึกว่าเสียงมันไม่ดังเท่านั้นด้วย
เย็นกว่าใช่ไม่เทอะทะเหมือนกับแอร์บ้าน
อืม ใช่ครับผม
แอร์บ้านก็จะคอยร้อนก็จะใหญ่เทอะทะเราจะแยกประกอบอย่างนี้ก็ยาก
อืม
แล้วก็ กินไฟน้อยกว่าแอร์บ้านเพราะว่าถ้าใช้แอร์บ้านเนี่ยต้องมีอินเวอร์เตอร์
อืม
ถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างการกินไฟเนี่ยสมมุติว่าแบต2ลูกเนี่ย ถ้าแอร์บ้านทำได้10ชั่วโมงเนี่ยตัวนี้ทำได้เกิน10 แน่นอน
อื ม
เพราะว่ากินกระแสน้อยกว่า
ครับ ก็
สูญเสียพลังงานน้อยกว่า
สบายสบายเลย
ครับ
ก็ถือว่าโอเคเลยนะผมตัวผมเนี่ยในฐานะเจ้าของรถแล้วก็เนี่ยผู้ที่มาติดตั้งผมถือว่าผม happy นะครับผม happy แล้วก็แนะนำได้เลย ส่วนเรื่องแอร์บ้านเนี่ยผมซื้อแล้วนะผมซื้อมาทุกอย่างครบแล้วนะแต่ผมมานั่งหาข้อมูลแล้วก็คิดพินิจพิจารณาหนึ่งคืออย่างที่บอกแหละเทอะทะห้องโดยสารเรามันจะแคบลง
ใช่ครับ
นะครับพื้นที่จะแคบลงและอย่างคือเรื่องการติดตั้งอย่างที่พี่เขาบอกเมื่อกี้เลยครับและที่ผมกลัวที่สุดคือไฟ220
อืม
เพราะรถเรามันเป็นเหล็ก ในความคิดผมนะ
มีโอกาสรั่ว
แต่สำหรับคนอื่นอาจจะคิดกันอีกอย่างหนึ่งแต่สำหรับผมผมเรียกว่า12หรือ24เนี่ยมันก็ยังคือไฟรถยนต์ในความคิดผมก็เลยถือว่ายังปลอดภัยกว่า
ใช่ ดูดพอสั่นๆ พอกระตุก
<laughs> ให้พอเรารู้สึกตัวแก้ไขได้
<laughs>
<laughs> นะ ก็ถือว่าโอเคเยี่ยมเลยทีนี้นะครับเสียงมันจะเป็นแบบนี้ทั้งคืนหรือว่าเฉพาะตอนที่ทำงาน
อันนี้เสียงคอมทำงาน
แต่ถ้าเกิดว่าคอมตัดก็จะนิ่งๆไป
ใช่ใช่
ก็จะเหมือนแอร์บ้านเลยว่างั้น
ใช่ใช่
อ๋อ
ก็จะมีเสียงนิดนึงธรรมดาจังหวะคอมตัดก็จะเบาลง
ครับ ก็แสดงว่าเหมือนเป็นการกล่อมเราไปในตัวเวลาเรานอน อย่างนี้ถือว่าโอเคแล้ว เยี่ยมนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ อย่างย้ำอีกทีนึงครับ เพื่อนๆที่สนใจก็ได้เลยนะครับผมเป็นอีกหนึ่งทางเรื่อง
เห็นไหม
นี่คืออันตัดแล้ว
นี่ตัดแล้วคอมตัด
ก็คือก็จะเสียงจะเบาลงนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ยิ่งถ้าเป็นกลางคืนนะผมว่าคอมทำงานน้อยด้วยแหละ
ใช่ถ้าเปิดสัก20 องศาเนี่ย20หรือ25เนี่ยพอ มันมีความเย็นสะสมเนี่ยคอมมันก็จะทำงานน้อยกินไฟน้อยแล้วเราก็เปิดสัก20เนี่ย มันจะใช้ไปได้ยาวแล้วแบต150 แอมป์2ลูกเนี่ยเกิน10 ชั่วโมง
เยี่ยมเลยครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็ คอมเมนต์มาถามได้เดี๋ยวเผื่อพี่เขาแวะเข้าไปชมช่องเขาจะได้ตอบให้ส่วนเรื่องถามผมเรื่องไฟเรื่องนู่นเรื่องนี้นั่นผมบอกเลยครับว่าผมโง่ <laughs> ผมไม่ค่อยรู้ตรงนี้นะครับข้อมูลได้นะครับแล้วก็ถ้าสนใจก็มาเดี๋ยวผมแปะเบอร์โทรไว้นะครับใต้ลิงก์นะครับผมก็ใครสนใจก็ได้เลยนะครับผมถือว่า เกื้อหนุนกันแล้วกันและช่วงโควิดแบบนี้ด้วยนะครับผมบอกเลยครับว่าการที่ไปออกแคมป์หรือไปตั้งแคมป์หรือไปที่ไหนนะครับบรรยากาศส่วนตัวของเราลดต่อการเสี่ยงนะครับนู่นนี่นั่นมันได้หลายอย่างนะฮะ อย่างตรงนี้นะครับผมถือว่าโอเคนะครับเอาไปนว่าตรงนี้ข้อมูลก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณครับ นี่ครับถูกใจพี่เจ้าของร้านครับผมชอบนะฮะ ถ่ายรูปเก็บไว้เขาบอกเดี๋ยวเขาทำด้วยอยากได้ แล้วเวลาพี่เขาไปเดินต่างจังหวัดไป มีติดตั้งแอร์ที่ต่างจังหวัดเขาจะได้ถือโอกาสพาครอบครัวไปเที่ยวแล้วก็พักผ่อนได้เลยนะครับ ก็เนี่ยฮะอีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบนี่ฮะเดี๋ยวการันตีจากเจเขานะครับผม
ชอบชอบ
<laughs> ขอบคุณครับ จะได้ไม่ต้องไปเปิดโรงแรมนอนลูกก็นอนได้อะไรอย่างเงี้ย เราไปดูกันนะครับว่าเขาติดโควิดแล้วเขา หมดสติไปหรือเปล่านะครับผม บอกสรุปเขาไม่ได้ติดโควิดนะครับเขาแค่ง่วงนอนนะครับ พัดลม 3-4 ตัวนะครับ ตกใจนึกว่าเป็นโควิดแล้วสลบไป สรุปไม่ได้เป็นโควิดใช่ไหมครับ โอเคไม่ ที่ตั้งเยอะตั้งแยะดูมันนอนครับ